โอเคครับ โอเค งั้นวันนี้ไปกันต่อเลยครับ อี พี สอง คือ อี พี หนึ่ง เพิ่งลงวันนี้ ต่อไป อี พี สอง ลงวันนี้เหมือนกันนั่นแหละ นี่นะครับ จากที่ผมรอไปนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง เพิ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยนะ อ่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่โคตรใหญ่ งั้นแสดงว่ามันโคตรใหญ่แน่ๆ โอเค งั้นเรามาเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะฮะ ไม่ใช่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  โอเค คลิปนี้ อาจจะ อาจจะตัดต่อมั้ง แต่ผมไม่ตัดต่อหรอก สตรอเบอรี่นะครับ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ โอเค ไหน สตรอเบอรี่อยู่นี่ โอเค ทุกคน เมื่อกี้ผมเก็บไปนะฮะ โอเค โอ้โคตรเยอะเลยทุกคนดูดิ ผมควรขายบลูเบอรี่ ไม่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 ได้ไม่ได้ ผมจะไม่ขายบลูเบอรี่นะฮะ แล้วเมื่อกี้ผมพูดทำไมอ่ะ โอเค ขาย everything เป็นแปดร้อยเองเหรอ คือช่วงนี้มันเงินเงินสำคัญมากเลยนะ เพื่อจะไปซื้อไอ้พวกพวก seed seed เอ้ย seed seed shop นะ ไหน อันนี้มีอะไรขายบ้างพี่ โอ้โห งั้นเอาสตรอเบอรี่มาหนึ่ง สองอัน เอาสามอันเลยก็ได้ แล้วก็เอามาวาง เพื่อปลูก ดีครับ นี่ เก็บไปรุ่น ไอ้เก็บไปเร็ว คือ คืออะไรวะเนี่ย ผมพูดไม่ดีเอง อ่า อ่า ผมพูดไม่ดีเองนะ นั่นทุกคน โอ้ ได้แหละ อู้ โอ้ เหมือนผมน่าจะได้แบบ เหมือนผมอู้เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ โอ้ย มันก็ยัง มันก็ยังไม่ โอ้โห ต้องแบบนี้ พี่มันต้องแบบนี้ เนี่ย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 มันต้องแบบนี้ เออแต่ว่า แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ถึงสามสิบโลนะ มันต้องเป็นทองเลยอะทุกคน แบบทองทองเลยอะทุกคนนะ นะทุกคน โอเค ต่อไป ไปขายก่อนนะ ไม่ ไม่รู้ผมเป็นอะไรชอบขาย สองพัน โอ้ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน โอ้ ผมก็เกินไป สองพันเนี่ย อือฮึ อันนี้คือ grow all ผมพูดถูกปะ แบบให้โตเร็ว โตเร็วหมดเลยเหรอ โต โตแบบโตหมดเลยเหรอ สามเจ็ดห้าโล โลบูท ซึ่งผมไม่เสีย ผม ผมไม่เสียหรอกนะทุกคน ผมไม่เสียนะ นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์อะไร ผมไม่ ผมไม่เกี่ยวด้วยนะ เนี่ย ยังแปดเปอร์เซ็นต์ แต่โคตรใหญ่ ทุกคน เอ้ย ทุกคน สงสัยต้องรอ อี พี สามมาถึงจะโตเสร็จนะฮะ โอเค เก็บสตรอเบอรี่ไปเรื่อยๆ เก็บ เก็บไปเลย โอเค ตอนนี้เก็บได้กี่ โอ้โห ก็ ก็ มันก็เยอะอยู่นะ แต่ผมว่าจะเก็บให้มันแม็กกระเป๋าไปเลย มันมีแม็กเปล่าวะ ไหนสตรอเบอรี่อะไรครับ อ่ะ สตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง อ๋อ เมื่อกี้ไง เจอสตรอเบอรี่ go go สตรอเบอรี่ นั่นก็คือสตรอเบอรี่ทองซึ่ง กินไม่ได้นะครับ เอาได้แต่มาขาย เพราะไม่งั้นถ้า ถ้าไม่ขายก็คือเราก็กินไม่ได้ สุดท้ายเราก็ตกอับ เพราะเราไม่ได้ขายมัน แล้วมันก็จะลดราคาลง แล้วเราก็แค่นั้นแหละ เราตกอับ เดี๋ยว นี่ผมพูดเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ย ผมงงกับตัวเองมาก โอเคทุกคน รอให้มันโตให้เสร็จนะ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะทุกคน เออ มัน มันก็เยอะอยู่แหละ มัน มันเรียกว่าเยอะเลยแหละ โอเค เก็บไปก่อน อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ยัง แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ผมน่าจะเอาวัวรดน้ำมา มา มารดน้ำวันเนี้ย เอ้า มันอยากรู้บัวรดน้ำกี่บาท ตอนนี้มีเงินสี่พันนะ มัน restock ยังวะ จะไม่ได้ และสุดท้ายก็ต้อง <sighs> ตัดต่อ อ่ะ แล้วไม่มีอะไรขายเลยนะฮะ เออ มันไม่มีอะไรขายจริงนะ โอ้โห แต่สุดท้าย ผมก็ต้องมาหนักหัว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมก็ต้องมาตัดต่อ เหมือนเดิม ไป ไหนๆก็ตัดต่อแล้ว ตัดต่อให้เสร็จไปเลย โอ้โห ไหนๆก็ตัดต่อแล้วเนาะทุกคน อุ้ย อุ้ย มีอะไรใหญ่ๆ โอ้โห โอ้ my god โอ้โห โอ้ ฮะ ฮะ ทำไมมัน โอ้โห พี่ พี่กับปี้ ปี้ ปี้ โห โห เมื่อกี้มัน เท่าไหร่กัน อ้าว แค่นี้เองเหรอ พี่ ก็นึกว่าใหญ่ ใหญ่เยอะแต่ใหญ่สามอันด้วยนะทุกคน ใหญ่สามอันด้วย โอ้โห โอเคทุกคน โอ้โห เยอะ ใหญ่มาก เออ ไม่ใช่ ก็ ก็ใหญ่มากเลยนะทุกคน มันใหญ่มาก มันใหญ่มากจริงๆ มันจะมีอะไรขายอีกไหม โอเค ขายไปก่อนนะ หนึ่งพันเก้า ลืมไปมันเพิ่ง restock ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะ แต่ซื้อสตรอเบอรี่ไปก่อนก็ได้ โอ้โห โอเคทุกคน เอ่อเดี๋ยวอะไรนะ ปิด ปิดก่อน แล้วก็เอามา แล้วก็มาวางไว้นะ สตรอเบอรี่มันจะเยอะมากเลยนะทุกคน โคตรเยอะเลยอะ อันนี้ผมพูดจริงนะ อู้ว้าววันฝนตก อันนี้มันจะโตขึ้นไหมพี่ คืออันนี้ยังค้างแปด แปดเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะพี่ อันเนี้ยคือมันยังค้างแปดเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะ ฝนตกไอโอ้โห โอ้โห มันเหมือนพระเจ้าเกลียดเรา โอ้โห ฟ้าผ่า เหมือนพระ <laughs> เหมือนพระเจ้าเกลียดเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน ผมไม่ได้นับถือศาสนานั้น ไม่เกี่ยวเลยวะ เอ้แต่ผมไม่ได้นับถือศาสนานั้นนะ ผมไม่ได้นับถือพระเยซูเจ้า แต่อยู่โรงเรียนพระเยซูเจ้า โอ้โห เหมือนพระเจ้าเปลี่ยนเกลียดเรามาก เออ โอ้ นั่นไง นั่นไง เหมือนพระเจ้าเกลียดเราโคตร โอ้โห พระเจ้าเกลียดเรามากๆเลยนะทุกคน เออ ไม่ต้องไปคิด ไม่เป็นไร ชีวิตเราไม่ง่วงนอนหรอกแฮ่ อะไรวะ สตรอเบอรี่โคตรเยอะ ผมจะเก็บไหวไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ผมมี auto click ไม่มีหรอก แค่พูดไปงั้นแหละ โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ มันเวท มัน มันชื่อว่าวิทวิทหรือเวทวะ ผมไม่รู้นะ โอเค ลองขายดูนะ คลิปนี้อาจจะจบไวหน่อย โอ้ผมมีเงินเก้าพัน ซื้ออะไรได้บ้างพี่ อ๋อ จะ restock แล้ว งั้นก็ รอเลยละกันทุกคน รอไปก่อน รอให้มัน restock โอเค ผมกินขนมรอ รอมัน restock เกะยากจังวะ อันนี้ผมพูดจริงนะ ผมกำลังกินขนมอยู่ แต่ว่ายังไม่กิน เพราะมันแกะยาก ได้ยินเสียงไหมเนี่ยทุกคน โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน restock ยังพี่ ยัง อีกสี่ อีกสี่สิบวิ เก็บไปให้หมดเลย ช่วง ช่วงของฝนตกนี่มันดีจริง โอเค ต้องเก็บไปก่อนนะฮะ ก่อนที่ฝนมันจะ อีเวนต์นี้จะตก เอ้ย จะจบไปนะฮะ โอเคทุกคน ไปเก็บ เก็บรัวๆ เก็บรัวๆเลย เก็บรัวๆทุกคน เดี๋ยวรัวๆเลย อีเวนต์นี้อาจจะยังไม่จบ ถ้ายังไม่นับศพทหาร โอ้โห ฝน โอเค restock แล้ว ซึ่ง มันมีอะไรเหมือนเดิม งั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ